ไซส์นี้นะคะ40 คูณ 60จะขายดีมาก
ถ้าโครงสร้างล้วนอย่างเงี้ย มันจะเข้มแล้วก็มันจะมีฟองอากาศมาก เราจะเอาปูนก่อทั่วไปยี่ห้ออะไรก็ได้ฮะขอให้เป็นเขาเรียกปูนเขียวครึ่งต่อครึ่งของปูนนะครับถือว่าปูนในอัตรา2ส่วนแบ่งออกครึ่งเป็นปูนเขียวสักครึ่งปูนโครงสร้างสักครึ่งนึงโครงสร้างทั้งหมดมันจะออกดำๆด่างๆแล้วมีฟองอากาศมากด้วยอนูแล้วความสามารถของมันเนี่ยอย่างเช่น
อือหือ
เขาว่าเทโครงสร้างเขาไม่ได้ต้องการงานเรียบแต่ปูนเขียวเนี่ยมันเป็นงานเรียบนะครับเราก็ลองหลายวิธีนะเรามาจบวิธีผสม มันจะได้แข็งแกร่งด้วยแล้วก็ขาวเนียนด้วยเทตัวนี้ให้ปริมาณ ปูนโครงสร้างเท่ากับปูนเขียวตัวนี้นะครับโดยกะเอานะฮะคือเราไม่ได้ตวงนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงทำคนเดียวก็ตวงได้นะครับโดยกะปริมาณไม่มีคำว่าผิดพลาด มีแต่จะเข้มมากเข้มน้อยเท่านั้น ถ้าแยกเป็นคุเป็นถังอ่ะตัวนี้อยู่ประมาณไม่ถึงถังดีฮะอันนี้ถังกว่าๆนะครับเราจะเผื่อเพราะไซส์มันใหญ่มากนะครับเราก็คนให้เข้ากัน
อืม
เพราะว่าแม่พิมพ์มันตัวใหญ่ พอแม่พิมพ์ตัวใหญ่เนี่ยเราจะผสมนิดเดียวเราจะเหนื่อยมันผสมหลายรอบเหลือนิดนึงดีกว่าขาดเพราะว่าขาดมันจะได้เติมบ่อย แต่ถ้าบางคนบอกว่าขาดดีกว่าเติมง่ายเนื้อปูนมันก็ต่างกัน แล้วมีข้อดีข้อเสียก็คือ ผิวมันแยกกันนะครับ